สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมน้ำค่อนข้างที่จะท่วมนะครับหนีสระนี้บ่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชม ตอนที่ เดือน เมษาเดือนพฤษภานะครับผมตอนนั้นนะครับผมกำลังจะดำนานะครับ นี่ต้องอาศัยดูดน้ำตรงนี้นะครับผมเข้านานะครับ เพราะว่าตอนนั้นบ่มีฝนตกเลยนะครับ นี้ผมจะดำนาเองนะครับ แล้วก็ทำคนเดียวด้วยนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ดำนาค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ปีนี้นะครับแต่ก่อนก็หว่านเอา แต่ว่าหญ้าเกิดนะครับ ผมก็เลยอยากลอง ทำดูนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ผมว่าลึกขนาดไหนนะครับ อันนี้นะครับผมรถแมคโครเพิ่นจก ลงมานะครับ ประมาณ เกือบสิบเมตรได้นะครับ ผมทุกท่านเพราะว่าลงมา สุดคอแมคโครเลยนะครับ ผมนี่ลึกมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูตอนที่แล้งๆนะครับ ผมเห็นไหมครับแต่ปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ ฝนตกต่อเนื่องมานะครับ ผมตอนนี้ท่วมนะครับ ผมตรงบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีแต่น้ำเต็มไปหมดนะครับ ผมและก็ บ่พอนะครับ ผมเนาะ ท่วมมายันนาข้างบนนี้อีกนะครับ ผม มี ท่านหนึ่งคอมเมนต์มานะครับ ผมเนาะเลี้ยงปลาในนาข้าวไปเลยประสันปะเอาจะลองเบิ่งนะครับ ผมกันน้ำตรงนี้ดักปลาไว้บ่ให้ปลาลงไปนะครับ ผมแล้วก็จะเลี้ยง บนนาข้าวตรงนี้นะครับ ผมเราจะเบิ่งความเจริญเติบโตของเพิ่นนะครับ ผมว่าเขาจะโตเร็วจริงไหมนะครับ ผมเนาะ นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยๆแบบนี้นะครับ ผมเพราะว่าผมไม่ได้ใส่สารเคมีอยู่แล้วนะครับไม่ได้ใช้ยาฉีดยานะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพา ทุกท่านนั้นมาชมนะครับ แล้วก็ ลงไปเล่นกับปลานะครับ ผมที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ผมเพราะว่าน้ำตื้นนะครับค่อนข้างที่จะน้ำใสแล้วก็ มองเห็นตัวเพิ่นนะครับ นี่จะลองไปจับดูนะครับ ผมว่าจะได้สักตัวไหมวันนี้นะครับ นี่เขาจะไปเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับปลานิลนะครับ นี่ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับผมทุกท่าน นี่น้ำใสดีมากๆเลยครับทุกท่าน เราลงไปเล่นน้ำเพิ่นเบิ่งนะครับผม ปลาเลี้ยงนะครับ ผมพอเห็นตัวเพิ่นจังซี่ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะครับผมเนาะเพราะว่าน้ำใสนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง จับเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าค่อนข้างที่จะ แห่อยู่ได้พี่น้องนี่ เพิ่นตกใจนะครับ ค่อยๆย่องนะครับ จับ นี่ทันแล้วพี่น้องโอ้ตัวเท่าฝ่ามือเลยนะครับผมนี่เต็มกำมือเลยนะครับ ตัวใหญ่เติบได้พี่น้อง เดี๋ยวจะปล่อยมันไปนะครับ นี่ถ้าน้ำตื้นๆแบบนี้สามารถที่จะจับด้วยมือเปล่าได้เลยครับผมบ่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นๆนะครับ นี่เดี๋ยวลองจับเบิ่งอีกทีนึงนะครับ นี่จับได้นะครับผม นี่ปลาเลี้ยงนะครับค่อนข้างที่จะคุ้นนะครับผมเพราะว่าเล่นกับเพิ่นประจำนะครับ บ่คือปลาธรรมชาตินะครับถ้าปลาธรรมชาตินี่บ่ได้ใกล้เพิ่นละพี่น้อง โอ้สนุกพี่น้องลองเลี้ยงเบิ่งนะครับผม นี่เลี้ยงแบบในนานะครับ ว่าจะใหญ่คือเพิ่นเว้าอีหลีบ่นะครับลองเบิ่งนะครับเอานี่ก็ จะลองเบิ่งนะครับวิถีชาวนานะครับผมเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ สนุกไปอีกแบบนะครับถ้าน้ำตื้นๆแบบนี้เห็นตัวปลาเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชม